ฝนแห้งครับผม ฝนแห้งเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ม่วงหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ยามปลาไหลครับพี่น้องเฮา ใส่ไปสองมือแล้วครับ มือวันถือสองตัวน้อยๆปล่อยแล้วพี่น้อง เบิ่งมือนี้ ฝนแห้งๆมันจะเข่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ฝนแห้งเลยครับเมื่อคืนนี่ น้ำหงให้น้ำแล้วครับ นี่ครับหลังแรกเขาครับใส่ใส่แปดหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ เบิ่งฝนตกมันจะเข่าบ่พี่น้อง คือบ่ บ่ถือครับผม ไม่มีเตาครับเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับผม ผมมีครับ โอ้ลมพี่น้องเอ้ย หลังต่อไปครับ หลังที่สามครับผม ผมมีครับ ต่อไปครับ หลังที่สี่ครับผม เอาแล้วพี่น้อง มาแล้วตัว สองตัวครับผม ทำไมหมาคุ้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเทใส่ถุงกันครับ หลังที่หาครับผม สองตัวครับ พี่น้องเนาะ พร้อมงามเหรอครับผม เทกันครับ หลังที่หกครับผม ผมมีครับพี่น้อง ใส่ถิงแว่นเลยครับ ใส่ถิงมือที่สามพี่น้องถือบ่ครับ ต่อไปครับผม หลังที่เจ็ดครับ มีบ่มีครับ ไปหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพี่น้องบูปลาครับผม ส่วนนี้ปลาถูกบุกลึกหมดแล้วครับ พี่น้องไม้เขาครับ เมื่อใดบุกไว้มายำมูลเบิดพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายเป็นไงเอ่ย ยังวะ บ่ถือครับผม ใส่ไปขึ้นก็พี่น้อง ใส่กับมันยังหลายดอกครับ จับแซ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาขุดดอกครับ กระปิงมันหลายพี่น้อง เดี๋ยวก็ไป สรุปยอดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยครับผม ไปได้พี่น้อง ฝนแห้งไม่แห้งครับถังสองร้อยลิตรเต็มเลยครับผม หลังคามันเฮ็ดไม่แล้ววันนี้พี่น้อง ฝนตกพอดีครับ นี่นะครับอะไรเฮาพี่น้องเลย หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับผม นี่ปลาเบ็ดมือเช้าครับ ตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยข้าเต้น วีลาใด อันนี้ก็ปลาสะสมเอา ใส่เบ็ดสองสามมือแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไก่ตีพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมช่องอีสานเขียวด้วยครับเด้อ หากินทุกรูปแบบครับผม เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับไปหาหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร่พี่น้องเอ้ยเมาด้วยครับด้วยบ้านไปบ่มี ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ